เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi cedia นะครับปี 02 เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับรถบ้านสภาพดีเดิมๆเล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องเกียร์ดีเยี่ยมช่วงล่างไม่ดังไม่หอนล้อแม็กขอบ17ยางรอครับยางดอกเต็ม ภาษีเต็มไม่ขาดพร้อมเครื่องเสียงและชุดเครื่องเสียงด้วย มีสีมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างเล็กน้อยครับตามรูปครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับยังสวยยังเงา ตัวสีนะครับตามนี้เลยเจ้าของขายเองรถบ้านเจ้าของขายเองสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมก็ได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อเจ้าของได้เลย ภายในยังสวยครับเบาะหนัง กระจกไฟฟ้าสีบ้านเบาะไม่ถึงกับขาดครับอาจจะมีแตกลายงาบ้างตามรูปนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเป็นเกียร์ธรรมดา มีชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับแต่เข็บหน้าเดิมหลังเดิมบอดี้ดีไม่มีชนหนักคันหน้าบางๆราคาเปิดมาที่ 43,000 บาทครับพิกัดดูรถอยู่บ้านโฮ่งลำพูนเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ